สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง White พาดูบอลนะครับ มาพบกับ White อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่วงของ White News นะครับ เป็นข่าวล่ามาแรงนะครับ ก็เป็นข่าวดีครับสำหรับทัพช้างศึกของเรานะฮะ จะได้ดวลแข่งกับทีมชาติญี่ปุ่น ซึ่งในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ จะใช้ชื่อรายการแข่งขันว่าฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ อี เอ เอฟ เอฟ Champions Trophy สองพันยี่สิบสาม ครับ ก็แน่นอนฮะจะเป็นการเอาแชมป์ของสมาพันธ์ฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ก็คือทีมชาติไทยครับที่ได้แชมป์แล้วก็ไปพบกับแชมป์จากสมาพันธ์ อี เอ เอฟ เอฟ ก็คือทีมชาติญี่ปุ่นครับ ซึ่งแน่นอนครับในรายการนี้ก็จะอยู่ในช่วงของปฏิทิน FIFA Day นะครับ จะได้รับรองจากสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือ FIFA ให้เป็นการแข่งขันในระดับ FIFA International A Match เลยนะครับ บอกเลยนะว่ามีคะแนน Ranking FIFA แน่นอนนะครับ ก็เตรียมรับชมกันได้เลยนะครับในรายการใหญ่แบบนี้นะครับ ทีมชาติไทยเราถือว่าโอ้โหเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีเป็นความที่เรียกได้ว่าเป็นประโยชน์ต่อทีมชาติไทยมากครับ ที่เจอทีมระดับท็อปเอเชียอย่างทีมชาติญี่ปุ่นแบบนี้นะครับแล้วในรายการ เอ เอฟ เอฟ อี เอ เอฟ เอฟ นั้นนะฮะก็เป็นการแข่งขันที่ทางสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งชาติอาเซียนเนี่ยและก็สมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียตะวันออก อี เอ เอฟ เอฟ เป็นการจับมือร่วมกันเพื่อจัดการแข่งขันรายการนี้ขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วนะครับ ก็ย้ำนะครับว่าเป็นการเอาแชมป์ทั้งภูมิภาคอาเซียน เอ เอฟ เอฟ Cup เนี่ยแหละ มาพบกับแชมป์ของภูมิภาคเอเชียตะวันออก หรือ อี เอ เอฟ เอฟ อี หนึ่ง Championship เนี่ยแหละครับ จับมาพบกันนะฮะ มีแผนจัดการแข่งขันเนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วครับ สุดท้ายเนี่ยต้องเกิดการเลื่อนการแข่งขันออกไปเนื่องจากโรคโควิดระบาดนี่เองนะครับ ก็ครั้งนี้ถือว่าเป็นบทพิสูจน์นะสำหรับทีมชาติไทยเราครับว่าในการเจอทีมชาติใหญ่ๆ อย่างทีมชาติญี่ปุ่น การต่อกรกับทีมใหญ่ระดับทวีประดับโลกแบบนี้ครับ ผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับเหล่านักเตะทีมชาติไทยเราจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะครับ แล้วก็ต้องมาลุ้นรายชื่อว่าเราจะจัดหนักจัดเต็มขนาดไหน เพราะจะแข่งตรงตามปฏิทิน FIFA Day ตามเนื้อข่าวสารที่ได้ว่าไว้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะครับ ที่ผมนำมาฝากในวันนี้ครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ข่าวสั้นประมาณนี้ในช่วง Advice News นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง รวมไปถึงการกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เอาไว้ติดตามข่าวสารต่อไปได้เลยครับ สวัสดีครับ